บสวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลุยอัปเดตกันต่อฮะสำหรับนะฮะรุ่นนะครับ พระปิดตาเศรษฐีเหนือดวงนะรุ่นสุดท้ายนะครับปีมังกรนะครับของหลวงปู่มหาศิลาวัดโพธิ์ศรีสะอาดวัดเก่าหลวงปู่นะครับเนี่ยวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะรุ่นสุดท้ายนะพระปิดตาปีที่แล้วนะครับนะวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับวันนี้มีมาแบ่งปัน ยี่สิบเก้า รายการครับเป็นรายการที่เด็ดนะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะฮะหากพี่น้องนะฮะยังไม่ได้นะครับไปไว้บูชานะครับนะบอกเลยห้ามพลาดเลยครับบ้านละองค์บ้านละสององค์ก็ยังดีพี่บอกเลยวันนี้มีรายการตั้งแต่เนื้อล่างยันเนื้อบนนะครับมีมาแบ่งปันพี่น้องพอประมาณครับเดี๋ยวหากถูกใจองค์ไหนนะฮะสามารถติดต่อได้ทาง ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับมาเลยรายการที่หนึ่งเลยครับรายการที่หนึ่งมาเป็นตัดชิดนะครับรายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์ตัดชิดนะครับพิเศษให้เลยครับนะเลข code number หนึ่งหกศูนย์นะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์เลข code number หนึ่งหกศูนย์เป็นรายการตัดชิดนะครับไม่ใช่งานหน้ากากนะพี่นะหนาหนานุ่นๆอย่างนี้เลยพี่ราคาเดิมพี่นะครับสี่ร้อยบาทราคาเดิมพี่นะเป็นรายการพิเศษนะครับนะเลี่ยมกรอบนะฮะผมว่าถ้าเลี่ยมนะถ้าเลี่ยมสามห่วงนะไว้ตรงกลางนะผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับนี่ นะครับถ้าใครอยากได้สามห่วงนะครับเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นพอพี่นะครับผมเลี่ยมให้เลยนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับนะองค์เพียวๆสี่ร้อยบาทนะครับต่อมาครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับเซอร์ไพรส์พิเศษเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเก้านี่ครับนี่ฮะรายการนี้เซอร์ไพรส์พิเศษนะครับฝังพลอยแดงนะครับฝังพลอยแดงนะครับรายการนี้นี่ฮะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับขออีกเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นเนี่ยผมจัดให้เลยนะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่สามครับรายการที่สามเป็นเนื้อทองแดงครับตัดชิดเหมือนกันพี่เลข code number หมายเลขเก้าสิบห้าเลข code number หมายเลขเก้าสิบห้าพี่รายการนี้นะครับลองเลือกดูพี่ราคาเท่ากันพี่นะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับนะรายการที่สามนะครับต่อมาฮะรายการที่สี่ รายการที่สี่ครับนี่มีอุดมวลสารด้านหลังนะครับมีอุดมวลสารด้านหลังนะครับมีพลอยนะครับมีตะกรุดมีสายสิญจน์มีปิดทองนะครับและมีมวลสารมีจีวรหลวงปู่นะครับรายการนี้เลข code number หกสิบสามครับพี่นี่รายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเหมือนกันครับนะรายการที่สี่นะฮะ ต่อมาฮะรายการที่ห้ารายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาจีวรนะครับเลข code number เลขเจ็ดสิบสองครับเลข code number เลขเจ็ดสิบสองพี่โอ้โหรายการนี้ก็ทีเด็ดนะรายการนี้ก็ทีเด็ดเลยพี่นะลงยาจีวรด้วยนะครับเอางี้พี่รายการนี้ผมขอที่สามร้อยห้าสิบรายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยนะพิเศษให้ครับนะจัดไปครับนะ รายการที่หกครับพี่นี่โอ้โหรายการที่หกนะรายการที่หกเป็นรายการพิเศษครับ นะเป็นเนื้อดำใบลานฝังพลอยห้าเม็ดครับหลังนี่หลังเหรียญครับนี่พี่ดูฮะหลังเหรียญนะ เศรษฐีเหนือดวงพี่นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดรายการที่แปดครับมีมาสามองค์นะ หกเจ็ดแปดครับพี่นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่หกเจ็ดแปดนี่ฮะรายการที่หกนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ห้าย้ำอีกครั้งครับว่ามีหลังเหรียญนะโคตรคุ้มพี่นะครับองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ฮะหลังเหรียญนะพี่นะคู่ละแปดร้อยพี่นะครับคู่ละแปดร้อยนี่ฮะรายการที่หกรายการที่เจ็ดเลขค้นเบอร์หมายเลขห้ารายการที่เจ็ดเลขค้นเบอร์หมายเลขห้านี่ครับถ้าพี่รับสามองค์เดี๋ยวให้ราคาพิเศษครับนี่ ด้านหลังเป็นหลังเหรียญนะพี่ๆนะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่โคตรท่วมพี่นะครับนี่ฮะ รายการที่แปดเลขค้นเบอร์สี่สิบห้านี่ครับหลังเหรียญนะพี่นะเหมือนได้หนึ่งซื้อได้หนึ่งได้ถึงสองครับพี่นะเพราะรุ่นนี้พี่เป็นรุ่นสุดท้ายของปีแล้วนะห้ามพลาดนะครับสวยๆเลยนะครับรุ่นสุดท้ายพระปิดตานะครับนะตอนนี้ยังไม่มีรุ่นไหนจะออกนะครับไม่มีแล้วนะนี่ฮะนอกจากวาระพิเศษจริงๆครับพี่รุ่นสุดท้ายนะครับปิดตารุ่นนี้ นี่ฮะสวยๆพี่รายการที่แปดนะครับนะต่อมาฮะรายการที่เก้านี่ฮะรายการที่เก้ากับรายการที่สิบครับนะเป็นแช่น้ำมันนะฮะนี่ฮะแช่น้ำมันเสือนะแช่น้ำมันว่านนะครับรายการที่เก้านี่ครับนะเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับรายการที่เก้าเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับจะเป็นเนื้อเขียวแม่ตาบารมีแช่น้ำมันเสือนี่ฮะ นะครับองค์ละสามร้อยบาทพี่นะครับมวลสารยังอยู่เลยพี่นะครับเนี่ยมวลสารยังอยู่เลยนะครับต่อมาฮะองค์นี้ครับองค์ที่สิบองค์ที่สิบเนื้อขาวจินดามณีแช่น้ำมันเสือครับนี่ก็สามร้อยนะครับรายการนี้เนื้อจินดามณีนะพี่นะเลขค้นเอ้ยโอ้โหเลขตองหรือเปล่าพี่นะสักครู่นะพี่นะ เดี๋ยวผมขอส่องแป๊บนะ โอ้โหตองหนึ่งครับพี่ นะตองหนึ่งนะครับผมขออีกห้าสิบบาทนะครับตองหนึ่งน้องขออีกห้าสิบบาทนะพี่นะจัดไปครับนี่ฮะต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่ รายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับสิบสามนะครับนี่ฮะรายการที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเอ้ยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับจะเป็นรายการเงินนะครับครบเนื้อเลยนะครับครบเนื้อเลยพี่องค์ละหกร้อยบาทเหมือนเดิมมาเป็นองค์แรกเลยพี่นี่โอ้โห นะครับองค์นี้องค์แรกเลยครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้นะครับนะ เป็นเนื้อนี่พี่นะครับเนื้อฟ้าคลามว่านขุนแผนนะฮะนี่ฟ้าคลามว่านขุนแผนพี่นี่ฮะ เลขของเบอร์หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับหามเงินหามทองพี่นี่ครับนี่ฮะ ตะกรุดเงินแท้นะครับนี่รายการบนนะนี่ครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับหกร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบสอง สิบสองครับเป็นเนื้อดำดินนะครับนี่เนื้อผสมผงพลายกุมารนับแบงค์ผงงาช้างนะครับ นี่ฮะตะกรุดเงินแท้ครับนี่เลขค้นเบอร์หนึ่งห้าเก้านะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าเก้านะพี่นะรายการที่สิบสองนะครับ นะฮะองค์ละหกร้อยบาทเท่ากันทุกองค์นะพี่นะย้ำอีกครั้งนี้ครับต่อมาฮะรายการที่สิบสามครับรายการที่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อน้ำตาลว่านนะครับจุงนางผสมผงพลายกุมารนี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับนี่ฮะ สวยๆพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสามหกครับ นี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับหกร้อยบาท ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปเก้าวัดแน่นอนนะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หกสิบเก้านะครับเลขค้นเบอร์หกสิบเก้านะครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบสี่นะครับหกร้อยบาททุกองค์พี่นะตะกรุดเงินนะครับหกร้อยบาททุกองค์นะครับบอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้าครับมาเป็นองค์นี้เลยนะครับนะเป็นเนื้อว่านนะครับสีนะเนื้อว่านดอกทองมหาเสน่ห์หลงรักนะฮะผสมพลายกุมารนะฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าสิบสองครับเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าสิบสองครับนี่ฮะโอ้โหสวย นะเนื้อเกสรว่านเกสรดอกทองครับเนี่ยมหาเสน่ห์หลงรักครับ นี่ฮะรายการที่รายการที่สิบห้าครับหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับนะองค์ละหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับคู่ละ หนึ่งพัน บาท คู่ละ หนึ่งพัน บาทถ้าพี่เหมาห้าองค์เดี๋ยวผมให้พิเศษนะจบให้เลยนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบมาลุยกันฮะ รายการที่สิบหกครับมาเป็นรายการนี้ครับโอ้โหนะ นะรายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับไม่ค่อยได้เห็นเลยเนาะรายการนี้นะครับนะ เป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะปิดแผ่นทองกาวเปลวแท้นะครับกิมซัว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล่ลุงครับเนี่ยเลขคนเบอร์หนึ่งหกนะพลอยเสกนับแบงค์ครับ เนี่ย โอ้โห รายการนี้เอาไปพี่นะครับ นี่ฮะสวยๆพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อฟ้าว่านสี่ทิศมหามงคลนะฮะทองคำเปลวแท้กิมซัวนะฮะหลังฝั่งตะกรุดทองทิพย์หนึ่งดอกเลขค้นเบอร์สามศูนย์แปดครับเลขค้นเบอร์สามศูนย์แปดครับนะสวยๆนะพี่นะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับนะฮะคู่ละห้าร้อยพี่นะเอาไปพี่ผมให้คู่ละห้าร้อยครับนะสวยๆอย่างนี้เลยนี่ครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบแปดรายการที่แปดโอ้โหรายการนี้พลาดไม่ได้ครับรายการท็อปนะรายการบนรายการท็อปเลยครับเพราะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับนะนี่เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับหน้ากากนะครับเป็นเนื้อทองคลำใบลานนะครับนะโรยผงทองนะครับนี่ เลขคนเบอร์หนึ่งสี่เก้าครับเนี่ยรายการท็อปพี่นะเนื้อเงินบริสุทธิ์นะหน้ากากนะครับนี่ฮะจัดไปพี่นะครับรายการที่สิบแปดนะครับ นี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับนะฮะรายการที่สิบเก้าครับนี่สิบเก้ามาเป็นตะกรุดทองคำฮะตะกรุดทองคำเหลืออยู่สามองค์สามสีสามแบบสามสไตล์ครับรายการนี้ครับรายการที่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อแดงว่านสบู่เลือดผสมผงพลายกุมารนะครับตะกรุดทองคำหนึ่งดอกเม็ดสะดือเฮงทองทิพย์ครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งแปดสี่ครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งแปดสี่ครับนี่อ่ะนะครับราคาเดิมพี่จ่ายเนี่ยเปิด หนึ่งพันสองร้อย บาทราคาเดิมครับรายการที่สิบเก้าต่อมาฮะรายการที่สิบรายการนี้เป็นเนื้อว่านดอกทองสาวหลงครับนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆครับพี่นะเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบเอ็ดครับเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบเอ็ดครับนาตะกรุดทองคำนะพี่จ๋านี่ฮะรายการนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนเดิมครับรายการที่ยี่สิบครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับโอ้โหสีชมพูสวยๆนะครับรายการนี้นะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อชมพูว่านมหาเสน่ห์ผสมผงพายกุมารนะแบงค์นะครับรายการนี้เป็นสีชมพูนะครับตะกรุดทองคำหนึ่งดอกรายการนี้รายการยี่สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งสองหกครับพี่ๆนะฮะ รายการที่ยี่สิบสองครับนี่ฮะ เนื้อขาวพุทธคุณครับหน้ากากเนี่ยฮะลุงๆอย่างนี้พี่นะครับเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเก้าพี่นะเอาไปพี่ผมพิเศษให้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการยี่สิบสองนะครับต่อมาฮะรายการยี่สิบสามครับ รายการยี่สิบสามครับเปิดออกมาพี่รายการเนื้อขาวพุทธคุณละอองเหลืองครับนี่ละอองเหลืองนี่ รายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับต่อมาฮะรายการยี่สิบสี่ครับรายการสุดท้ายนะครับรายการยี่สิบสี่รายการสุดท้ายครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวเมตตาบารมีหน้ากากปิดตาทองทิพย์ครับเลขคนเบอร์หนึ่งสามศูนย์นะครับเลขคนเบอร์หนึ่งสามศูนย์ครับพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับนะลองเลือกเลยพี่นะครับสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับนะห้ามพลาดพี่นะวันนี้ก็มียี่สิบสี่รายการพี่สำหรับเย็นนี้นะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณ มากๆนะครับ